มาจากบันเทิงขอถามหน่อย
นะ
หลายคนบอกว่าฟื้นตำนานหนังกลางแปลงอะไรอีกครั้ง
คือชีวิตผมก็แทบไม่ได้เคยดูหนังกลางแปลงกันเนาะ ก็ผมว่าเป็นเรื่องก็สนุกดีนะผมว่าบรรยากาศมันก็อาจจะเหมาะกับโควิดเหมือนกันคือโล่งๆอย่างนี้นะแล้ว ก็หวังว่าจะกระตุ้นให้มันมีกิจกรรมผมเห็นร้านค้าแถวนี้ก็ขายดีหมดเลย ใช่ไหมร้านกิจกรรมมีขายของมีอะไรเงี้ยผมว่าเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจผมว่า ก็เป็นเรื่องหลายมิตินะทั้งศิลปวัฒนธรรมทั้งเศรษฐกิจทั้งความหวังความสนุกความสุข ผมว่ากรุงเทพก็ขาดบรรยากาศอย่างนี้มานานก็หวังว่าเราจะเป็นผู้ที่เชื่อมความสุขให้พวกเราได้นะครับท่านธนนท์ว่าไง
ก็จริงๆเราจัดทุกเดือนนะครับ ก็จะมีเทศกาลทุกเดือน เดือนนี้ก็เดือนที่แล้วเป็น Pride Month จบไปแล้ว เดือนนี้ก็เป็นเรื่องของหนัง ตอนแรกก็วางไว้เป็น international แต่ว่าพอได้ปรึกษากับทางสมาคมอะครับ เราก็ตกลงกันว่า เราเริ่มที่หนังไทยก่อน เพราะว่าเราก็มองว่า อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยเราก็มีหลายเรื่องที่เราอยากจะสื่อสารครับ โดยเฉพาะ message ที่ท่านพูดไปเมื่อกี้ อย่างเช่นเรื่องของสถานที่ก็ดี หรือว่าอุตสาหกรรมหนังกลางแปลงที่เริ่มแบบคนเริ่มไม่มองหา ไม่นึกถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไอ้เรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับอันธพาลมาว่าผมอ่ะทำไมเอาเรื่องนี้มาฉายที่
ครับ ก็ โอ้เขาอยู่ที่พระนครอาจารย์มันอยู่นี่ครับวิแยกวิสุทธิกษัตริย์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แถวนี้เหรอ
แถวนี้เลย
อ๋อใช่ไหมเรื่องนี้เกิดแถวนี้
ใช่ครับแถวนี้เลยครับ
อ๋อ
ก็เลยใช้ที่นี่
โอเคครับ
ครับ ครับ
อยากจะรอให้นานสุดแต่เพิ่มนี้มีกรรมาธิการสภาเรื่องงบประมาณแต่ว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาเรียกเมื่อไหร่ก็ต้องเพ่นไปเมื่อนั้นนะครับ นะ
ท่านลองฝากหน่อยค่ะมีถึงวันไหนยังไง
อ๋อครับ เรามีจนถึงสิ้นเดือนเลยครับ วันนี้วันแรกครับพฤหัสศุกร์เสาร์ครับ แล้วก็มีวันอาทิตย์วันหนึ่งวันที่ 17 ที่ได้หัวลำโพงเพิ่มเข้ามาครับ กิจกรรมจะฉายทุ่มหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วเรามีหนังสั้นด้วย แล้วก็จะมีกิจกรรมอย่างเช่นเสวนากับผู้กำกับก็ดี แล้วเวิร์กช็อปร่วมกับผู้กำกับใครอยากจะ เป็นผู้กำกับในอนาคตอะไรเงี้ย ทางสมาคมก็มีกิจกรรมด้วยอะไรเงี้ยครับ
ไม่ผมว่าชอบเพลงมันเพลงก็เพราะดีนะ แล้วก็สมัยนู้นก็ผมอยู่แถวสยามสแควร์ไงผมเป็นดูแลสยามสแควร์อยู่ไง อะไรนะ ท่อนฮุกจำไม่ได้แล้วว่ะช่วยหน่อยดิ ให้ แต่เพลงเพราะนะรอไปดูแล้วกัน ผมเดี๋ยวเสียเพลงเขาเฮ้ยท่านนายกถามหน่อยไอ้จอมันโค้งๆเงี้ยแล้วมัน ไม่เวียนหัวเหรอ เวลาดูเวลาลมแรงๆเงี้ย
ขออนุญาตท่านเดี๋ยวเวลาเราฉายจริงนะท่านครับเราดึงตึงเป๊ะเลยตึงเป๊ะเลยครับ
ตึงเป๊ะเลย โอ้เหมือนหนังในโรงเลยนะ
เมื่อคืนท่านรองสารนท์ดูแล้วครับท่าน
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้กระแสลมมันยังไม่นิ่งครับท่านเราต้อง move ไป move มา
เขาก็ไฮเทคมากเลยนะเนี่ย
เรื่องของเรื่องคือผมคุยกับท่านรองสารนท์ไว้เยอะครับว่าจอเราขึ้นลงได้
เราเลยโชว์ขึ้นลง
ก็เลยโชว์ขึ้นลงนั่นเองครับ
โอเคโอเคโอเค
อาจารย์คะมันมีคนเขาชอบพูดว่า ต้นกิจกรรม การนี้มันเป็น การสร้างความ อาจารย์ก็ มองว่ามันเป็นความสุขที่อาจารย์มอบให้คนกรุงเทพ เลยไหมคะอาจารย์
ก็คือมันคงเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะผมว่าทำอะไรได้ก็ทำอ่ะเพราะมันเริ่มตั้งแต่ดนตรีในสวนแล้ว แต่ผมก็พูดแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความสุขมันมีอยู่ทั่วไปในกรุงเทพนะแค่เราช้าลงนิด แล้วก็ดูรอบตัวเรา อย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมก็ไปวิ่งนะ ก็ไปเจอแบบ สามีมาช่วยภรรยากวาดถนน ผมว่านี่ก็เป็นความสุขนะพอเราได้ฟังเรื่องดีๆอย่างเงี้ยไม่เหมือนจริงแล้วเนี่ยความสุขมันมีอยู่ทั่วไปแหละแต่เราอาจจะเครียด กับสิ่งต่างๆเยอะผมว่าก็ให้ช้าลงนิด แล้วก็ดูบริบทรอบๆตัวนี่แล้วความสุขมันไม่ใช่มาดูหนังกลางแปลงก็ได้มันอยู่ที่ใจเรา ถ้าใจเรานิ่งเราก็มีความสุขได้ไงแต่ทีชีวิตมันเร็วอ่ะ มันมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เพราะหนังกลางแปลงอาจเป็นอันหนึ่งที่เราหลุดออกจากชีวิต ประจำวันมาพักผ่อนบ้างอะไรเงี้ยแล้วผมว่าความสุขอยู่ที่ใจนะก็ทุกคนก็สามารถหาได้หนังกลางแปลงเป็นแค่จุดกระตุ้นน่ะแต่สุดท้ายแล้วอยู่ที่ใจเราครับ
โปรแกรมหนังมันรันไปยาว